หนึ่งกันไง
อ๋อดูถูกกี่บาทนะแม่
อืม อีกคนก็ได้ห้าร้อยอีกคนก็เขาบอกว่าเขาลงพัน
พันหนึ่ง
อืม
โอ้แสดงว่าถูกตัวละพันเลยใช่ไหมแม่
ถ้าเขาไม่ถูกเยอะคงคงคงไม่ส่งมาให้เราเยอะหรอก
อ๋อ
แม่ว่านะ
แสดงว่าเขาตรงถูกเยอะเขาเลยส่งมาให้แม่เยอะเนาะ
ต้องได้เยอะ ใช่
เออ
ใช่สามตัวตรงๆเนาะ
เออสามตัวตรงๆสองสี่หกเลยเนาะแม่เนาะ
แม่ก็เสียดายเนาะลูกชายคนโตเข้าไปทำไมทำไมแม่ไม่บอกแต่เช้าบอกทันได้ยังไงแล้วก็ลุกไปกันเนาะแต่มืดเลยน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็เดินทาง
คุณนิวลูกน้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของแม่พันธุ์นะครับผมก็คือนัดนัดกันเอาไว้ว่าแม่พันธุ์นี้จะเอาอันศาลไปตั้งให้ตาวันไหนนะแม่
วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
จ้ะ
อ๋อของเดือนนี้ใช่ไหมแม่
นี่แหละ วันเข้าพรรษาแล้วก็หลังวันเข้าพรรษาหนึ่งวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด
อ๋อ ครับผมก็คือได้เลิกได้ยามวันนั้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมนะครับผมแล้วทีนี้เห็นคุณแม่บอกว่าตาเนี่ยมาเข้าฝันบอกวันเลขออกใช่ไหมแม่
ก็ฝันเหมือนเดิมกันแหละตอนเช้าอะเนาะใกล้สว่าง
เออ ครับ
นาง ซื้อเลขแน่นางซื้อยัง
เออ
อุ้ย ตาหนูบ่มีเงินซื้อเลยก็บอกเขาเหมือนกับลูกกับพ่อคุยกัน
เออ
บ่มีเงินซื้อเลยทุนก็ไปซื้อใหม่มาหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวแต่ เอฟ ซี เขาสิซื้อถือก็เลยวางที่เนาะ
ครับ
พูดกับแกไปอย่างนั้นแหละพูดกับแกภาษาลาวนี่แหละ
ครับ ครับ
ทีนี้ เออ คันซื้อก็ซื้อเอาอัน เบิ่งได้บินเด้อ
อ๋อ
มันได้บินไปซื้อใหม่เด้อลูก
เออ ครับ
ท่านว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
ก็เลยมาดูตอนเช้า โอ้ยเต็มเต็มเลย
ไหนเอาบิลมาดูหน่อยแม่ตาบอกให้ซื้อในบิลใช่ไหมแม่
ในบินวันวันไหนที่ไปซื้อท่านว่าอย่างนี้เนาะ
บิล อ๋อบิลที่ไปซื้อ
อืม
บิลที่ไปซื้อไม้ให้ตาใช่ไหมแม่
ใช่
อ๋ออ๋อมัน
ดูวันที่
วันที่ยี่สิบสี่เดือนหก
และอีกใบหนึ่งก็สิบเก้าเดือนหก
ยี่สิบสี่เดือนหกโอ้ย วันที่ยี่สิบสี่เดือนหก ใช่ไหมแม่
ใช่ และอีกใบหนึ่งก็สิบเก้าเดือนหก
อีกใบหนึ่งก็สิบเก้าตรงๆเลย
ใช่
โอ้อันนี้เป็นบิลที่ว่าไปซื้อไม้
เป็นบินที่ไปซื้อ
ซื้อไม้มาให้ตา
มาบอกจ้ะ
โอ
เนี่ยก็เล้ยว่าโทรไปหาลูกกำลังทำพิธีอยู่
โอ
สุรินทร์
้
ไม่ได้อะแม่ไม่ได้ซื้อเลย
อืม
ซื้อที่ไหนก็ไม่ได้
อืม อืมสมมติถ้าเอาอันสองสี่มาจับใส่หกนี่ได้สามตัวเลยใช่ไหมแม่
ก็เขาให้ดูอย่างนั้นแหละ
อ๋อถ้ามาจับใส่ได้สองสี่หกเลยไหมแม่
ใช่สามตัวตรงๆเลย
เออสามตัวตรงๆสองสี่หกเลยเนาะแม่เนาะ
แม่ก็เสียดายเนาะลูกชายคนโตเขาว่าทำไมทำไมแม่ไม่บอกแต่เช้า บอกทันได้ยังไง แล้วก็ลุกไปกันเนาะแต่มืดเลยอ่ะ แม่ก็ลุกหุงข้าว
เออ
หุงข้าวเสร็จหันมาอ้าวไปกันไปแล้วเนาะยังไม่ได้พูดความฝันให้ฟังเลย
อื
ทีนี้
ม
พอเลขออกแล้วเนาะ เขาโทรมา แม่ได้ซื้อไหมแม่ไม่ได้ซื้อเป็นลมเลยเขาบอกว่างี้แม่หนูก็ไม่ได้ซื้ออยู่นี่
อืม
ก็เลยว่าเออ
เห็นว่าไม่กินข้าวไม่กินน้ำเลยใช่ไหมแม่
ไม่หิวข้าว
ไม่หิวข้าวเลยอ่ะ
เสียดายมาก มาก็นอน
อืม
พอนอนตื่นเช้ามา เออ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ฝันต่องวดนะเดี๋ยวเอาใหม่เนาะ
อืม
เมื่อเช้าแกมาเข้าลูกน้อยนะ
เออ
มาเทียมลูกน้อยก็บอกว่า เออ พอวันยกน่ะ ตาจะให้ให้ตรงๆท่านว่างี้
อ๋อ
เอาใหม่เนาะลูกเนาะ
ตอนยกศาลตาจะให้ตรงๆ
ใช่
อืม
ถ้าจะให้ก็ให้สามตัวเหมือนเหมือนในบินเดอร์ตาก็พูดแกอย่างนั้นแกพูดคำนั้นแกก็หันหลังไปเลย
เออ ครับ
ทำท่าหันหลังเดินออกแล้วก็ลูกน้อยก็ ก็ไปเคาะเคาะศาลเขาเขาดีใจก็ได้เคาะศาลเออ
อืม
ได้อยู่แล้วบ้านใหญ่
ครับ เออ
แม่ก็ว่าโอ้เสียดายมาก
เออ
สามตัวตรงๆ
แต่ที่ตามาบอกเนี่ยตาบอกว่าให้ดูในบิลใช่ไหมแม่
ดูในบิลดูวันที่เอาดูวันไหนวันไหนไปซื้อ
อ๋อถ้าไม่รู้จะซื้อตัวไหนให้ดูในวันที่ดูในบิล
ดูวันที่เอาท่านพูดอย่างนี้
โอ้
นี่ก็ความหมายว่าดูวันที่ที่ไปซื้อนั่นแหละ
โอ
แม่ก็เข้าใจอยู่
้
แต่ว่าไม่ได้ซื้อสักบาทเสียดายมาก
อืม
เอฟซี
ก็เท่ากับ
นะ เอฟ ซี ถูก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งและห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกนั่นแหละเขาตัดซื้อ
เออ ครับ
ทีนี้เขาส่งมาช่วยแม่ได้ ได้นั่นซื้อไม้มาให้น้องแล้ว
เออ ครับ
หลังคายังไม่ได้ไปเอา รอให้ช่างเขามาสั่งให้
อืม อ๋อแสดงว่ามี เอฟ ซี ถูกใช่ไหมแม่
เขาถูกเขาส่งมาให้ กับ เอฟ ซี กับลูกลูกชายคนโตเขาช่วยด้วยด้วยก็ได้เงินประมาณสองหมื่น
อืม
คงจะเสร็จอยู่กับศาลตาด้วยเด้อให้ค่า
อ๋อ
ไอ้นั่นไอ้นี่ค่าไหนว่าขาดนั่นขาดนี่เขาโทรมาเนาะเออ
เออ ครับ
ขาด ขาดอะไรนะขาดอะไรนะแม่ขาด ขาดบันไดขาดก็ที่วางของแล้วก็
ครับ ครับ
หลังคาน้อง
อืม
หลังคาน้องควาย
ครับ
ประมาณหนูส่งมาให้สองคน
อ๋อ
ได้หมื่นหนึ่ง ทีนี้ลูกชายเขาก็ให้ด้วย
ครับ
มันได้เท่านั้น
เออ
ก็เลยว่าเออเสร็จเนาะน้องควายก็ได้จะได้อยู่แล้วทีนี้มีหลังคาบังให้แล้ว
อืม
ก็ดีใจอยู่ตัวเองไม่ได้ถูกก็ มี เอฟ ซี เขาส่งมาให้แม่ก็ดีใจอยู่ขอบคุณ เอฟซี
อืม
ทุกท่านที่ช่วยเหลือเรามาเนาะ
ครับ
ขอให้เฮงๆปังๆงวดนี้อีกนะวันยกศาล
ครับผม
ค่ะ
ตา
เดี๋ยวจะพาไปดูหลังคาเนาะก็คือหลุดออกหมดแล้วนะคะ
เออ อืม โอ้ยเสียดาย ถ้าเกิดว่า ถ้าคุณแม่คิดว่าถ้าเอาอันเลขตัวนี้มาออกช่องคิดว่า เอฟ ซี จะถูกสามตัวไหมแม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกแน่นอน
จ้ะ
สองสี่หกเนาะแม่เนาะ ขนลุกเลยเนาะแม่เนาะ วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดือนหกเนาะแม่เนาะ
วันที่ยี่สิบสี่เดือนหกดูวันที่ดูวันที่แล้วก็ดูเดือนดูพศด้วยเดือนกับพศมันก็ไม่ยากเนาะวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกแล้วพศก็หกแปด
เออ อืม อืม อืม
ก็เลขก็ไม่เยอะนะ
ครับ
ถ้าไปหยิบจับลอตเตอรี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็พอได้
อืม
ถ้าทันนะ แต่แต่นี่เขาซื้อคงจะซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละเขาบอกว่าเขาได้เยอะอยู่
ครับ อื
แบ่งให้แม่นะห้าพัน
ม โอ
อีกคนก็แบ่ง้มาให้แม่นะห้าพัน
อืม
ช่วยยกศาลตาให้เสร็จแล้วก็ช่วยน้องควาย
ครับ
ได้หลังคาให้น้องควายทำให้เสร็จนะแม่เขาก็โทรมาย้ำอย่างนี้นะ
อืม
แม่ก็ขอบคุณเข้าไปให้พรเข้าไป
ครับผม ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเนาะ
โมทนาสาธุบุญกับเขานั่นแหละ
นะครับ อืม ก็คือแล้ววันที่คุณแม่จะไปตั้งศาลให้ตานี่ก็ยังยืนยันว่ายังเป็นคำเดิมเนาะแม่เนาะ
จ้า
วันที่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ด
อืมครับ
เอฟซีพิมพ์รอไว้
ก็เราจะวาง
ครับผม แล้ว แล้ว แล้วตาได้ ได้พูดอะไรไหมแม่ อันว่า ก่อนที่จะ อันตาจะให้วันที่ วันที่สิบเอ็ดตอนไปตั้งศาลเนี่ยตาได้พูดอะไรอย่างอื่นไหมแม่
ท่านบอกว่าจะปล่อยวันนั้นเลยจะให้ตรงๆ
อื
ท่านพูดอย่างนี้นะแต่ไม่รู้สองตัวสามตัวนะ
ม อืม
ถ้าอย่างนี้เข้าสามตัวท่านอาจจะใจดีให้สามตัวเนาะ
อืม ครับ
ก็เหมือนในบินก็ยังบอกถูกสามตัว
เออ แล้ว แล้ว แล้วในฝันนี่ ตาได้มาบอกอะไรก่อนหน้าที่ว่าจะ จะฝันจะอันนี้ตาจะมาไหมแม่ ตาได้มาเข้าฝันบอกไหมแม่
เมื่อเช้ามาลงลูกน้อย
อา
แล้วเคาะศาลได้อยู่แล้วพูดแค่นี้แหละเตรียมไปไปสักสองวันสามวันเด้อเผื่อยากเผื่อฝน
อืม อืม อืม
ท่านก็หันหลังกลับเลยจะถามอะไรก็ไม่ให้ถาม
ครับ
สงสัยท่านจะปล่อยวันนั้นเลยแหละ
โอ้ รอวันที่สิบเอ็ดเลยเนาะ
รอวันที่สิบเอ็ด
อื
แม่ว่านะ
ม ครับ
ท่านก็เป็นคนพูดเป็นเหมือนเป็นคนถ้าเป็นคนท่านจะพูดเด็ดขาดเนาะคำเดียวถ้าเราฟังก็ฟังถ้าเราไม่ฟังก็ก็แค่นั้นแหละท่านไม่พูดมากหรอก
อืม
แล้วคุณแม่มีฝันไหมคะ
อืมครับ
ตั้งแต่เลขออกมาเนี่ยค่ะ
อืม
ยังนะ
อืม ก็คือไม่ได้ฝัน
แต่ลูกน้อยอาจจะฝัน
เออ แต่ว่าก็คือไม่ได้ฝันเลยเกี่ยวกับตาเลยใช่ไหมแม่
ก็แค่นั้นแหละฝันท่านบอกแค่นั้นแหละก็เมื่อเช้าก็มาเทียมลูกน้อยว่ารอวันที่สิบเอ็ดท่านว่างี้
อืม ครับ
ท่านจะให้วันนั้นแหละ
ครับ อืม ก็คือฝันล่าสุดที่ตามมาหานี่ก็คือท่านมาบอกให้ไปดูในบิลเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออ
วันออกเลยเนาะ
อ๋อครับ
เหมือนตาฟ้าผ่าบอกก็บอกวันออกเลย
ครับ
ทำคลิปก็ไม่ทัน
อืม โอ้ เสียดายเนาะแม่เนาะ
เสียดายจัง
ซื้อก็ไม่ได้ซื้อ
ซื้อก็ไม่ได้ซื้อ
ช่องก็ไม่ได้ออกเนาะแม่เนาะ
ช่องก็ไม่ได้ออกให้ เอฟ ซี ได้ดูได้เห็นกัน
อืม ครับ ครับผม อ๋อ แต่ว่ามีทางลูกศิษย์เนี่ยโทรมาขออยู่ใช่ไหมแม่
ใช่เขาโทรขอทางสุรินทร์นู่นก็โทรมาขอตอนเขาทำพิธีก็บอกว่าแม่บอกตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
ก็บอกตัวเข้าไป
โทรมาขอกับอาจารย์น้อยใช่ไหมแม่
ใช่ก็ได้วันนั้นแหละ
อืม
แต่เขาเขาบอกว่าเขาถูกไม่เยอะนะแม่ถูกห้าร้อยคูณห้าร้อยท่านว่าอย่างนี้นะ
อืมอ๋อไม่
ทีนี้อีกอีกคนหนึ่งก็บอกว่าหนูได้พันหนึ่ง
อืม
หนูได้พันหนึ่งแต่ไม่รู้บนล่างนะอาจจะได้ล่างเนาะเขาได้เก้าหนึ่งกันไง
อ๋อดูถูกกี่บาทนะแม่
อืม อีกคนก็ได้ห้าร้อยอีกคนก็เขาบอกว่าเขาลงพัน
พันหนึ่ง
อืม
โอ้แสดงว่าถูกตัวละพันเลยใช่ไหมแม่
ถ้าเขาไม่ถูกเยอะคงคงคงไม่ส่งมาให้เราเยอะหรอก
อ๋อแสดงว่าเขาตรงถูกเยอะเขาเลยส่งมาให้แม่เยอะเนาะ
แม่ว่านะ ต้องได้เยอะ ใช่
เออ
เขาก็อาจจะได้เยอะนั่นแหละถึงได้
อืม
ร่วมบุญกับเรามาได้เยอะ
อืม นะครับผม
ก็เป็นหมื่นอยู่นะ
เออ นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเนาะ นะครับก็เงินที่แม่มาได้
จ้า
ได้มาในส่วนร่วมบุญน่ะ ก็คือจะเอาไปสร้างศาลให้ตาเนาะแม่เนาะ
เหลือนิดหน่อยก็ค่าเอ่อเครื่องเส้น
ครับ
แล้วก็กระท่อมนี่ก็ค่าช่างก็ไม่รู้เขาจะเอากี่บาทนะแต่ว่าแม่คงว่าเออว่าคงจะพออยู่เงิน
ครับ
เอฟ ซี ส่งมาให้ขอบคุณมากๆที่ช่วยน้องช่วยตาได้อยู่กระท่อมหลังใหญ่
อืม ครับผม ครับ ครับ อืม เดี๋ยววันที่อันคุณแม่กับอาจารย์เนี่ยไปทำศาลเดี๋ยวรอคอยนัดกันอีกทีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชม
วันที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมก่อนเที่ยง
อืม ครับผม
เรา เราเหมือนจะไม่ว่างวันอาทิตย์
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอนัดหมายกันอีกทีนะครับผมว่าจะอาจจะเป็นก่อนเที่ยงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวแอดมินนี่จะหาเวลามาถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามมาไว้เลยนะครับผม แต่ว่าแนวทางของคุณแม่ยังไม่มีเนาะแม่เนาะวันนี้เนาะ
วันนี้ยัง
อืม
เราปล่อยวันนั้นเลย
ครับ อ๋อ รอไปรวบทีเดียววันที่สิบเอ็ดเลยใช่ไหมแม่
รวบทีเดียววันที่สิบเอ็ดเลย
อืม ครับผม แต่ว่าหลังจากนี้นี่คุณแม่จะมีฝันเกี่ยวกับตาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นเนาะเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม แต่ว่าหลังจากเลขออกเนี่ยตามาสื่อสารกับอาจารย์น้อย แต่ว่ามันจะมาฝันอะไรบอกเพิ่มเนาะแม่เนาะ
เออใช่เผื่อเขาจะพูดอะไรกัน
อืม
เมื่อเช้านี้ก่อนจะออกก็เหลียวมองหน้าเราอยู่นะมองแล้วมองอีกอยู่จะพูดอะไรก็ไม่พูด
ครับ เออ ครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีเนาะแม่เนาะ อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืม
นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของคุณแม่กับอาจารย์น้อยด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับผมก็นะครับวันที่สิบเอ็ดเนาะจะไปตั้งศาลให้กับตาที่นานะครับ ยังไงก็ฝากเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของอาจารย์น้อยด้วยนะครับ แล้วก็ของคุณแม่พันธุ์นะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ